สาวลาวติดใจหนุ่มไทย ถึงต้องข้ามมาฝั่งไทย เพื่อมาเจอหนุ่มไทย นั่นก็คือคุณชายหมูกรอบนั่นเอง ดาราไทยท่านหนึ่งที่คนลาวหลายๆ คนชื่นชอบการเล่นละครของเขา สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะทุกคนจ๋า พบพ้อกันเนาะทุกคน กะข้างหลังก็จะเป็นสารพัดเนาะทุกคน มื้อนี้ใส่เสื้อก็คล้ายๆ นี้พอ <laughs> กำลังเลิกงานนะพี่ๆ FC จ๋า พี่ๆ FC จ๋า มื้อนี้เนาะ ออนก็มีคลิปเรื่องราวดีๆ เนาะ ของเอื้อย ก็ขออนุญาตเอื้อยพุทธสอนสาวลาวใต้เนาะ เพิ่นกะพาน้องๆ เนาะ เพราะว่าน้องๆ เว้าว่าอยากมาหาผู้บ่าวไทยเนาะ เพิ่นก็เลยข้ามมาจากเวียงจันทน์มาอุดรเนาะ ว่าทางค่านั้นก็ประมาณ ทางค่าเฮือ ค่าข้ามสุดค่าก็ประมาณบ่ถึง 100 เนาะทุกคน 85 บาท มาง่ายๆ สะดวกสบาย อีกอย่างเพิ่นบอกว่าตั้งงบไว้ 1,000 บาท แต่ว่ามาเห็นกับข้าวกับน้ำอยู่ประเทศไทย แล้วก็เห็นดาราไทยขายของเนาะ อิหยังอิหยังก็เป็นตาแซ่บ อิหยังอิหยังก็เป็นตาซื้อ ทั้งซื้อกิน ทั้งซื้อเมือฝากคนที่ลาวพร้อม สุดท้ายก็เลยเกิน 1,000 นั่นเอง เดี๋ยวเฮาไปฮับชมฮับฟังคลิปพร้อมๆ กันเลยจ้าทุกคนจ๋าเนาะ
อุดรเนาะ เพิ่นบอกว่าอยากมาหาผู้บ่าวไทย เพิ่นบอกว่ามาหาไผ
ผู้บ่าวหมูกรอบ
ฮะ
ผู้บ่าวหมูกรอบ
แม่นไผผู้บ่าวหมูกรอบ
ผู้บ่าวหมูกรอบไง
ที่ลาวเป็นดาราหั่นหวา โอ้ อยากมาหาคุณชายหมูกรอบ ผู้บ่าวหมูกรอบ เพิ่นบอกว่า <laughs> นั่งรถจากเวียงจันทน์มาฮอดอุดรเลยเด้นี่ ใช้เท่าใดค่ารถ
85 บาท
85 บาทคนหนึ่ง ตอนนี้มาที่เซ็นทรัลอุดรเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ทุกคน อาหารหลายขนาดเลย เลือกบ่ถูกเลย จักสิกินอันใด งานนี้คนดังหลายเลยอะ ต้องเข้าแถวใด เข้าแถวไว้ หล่อบ่ พระเอกไทยด้วยเนี่ย ตามมาแต่ลาวเลยนะ คนลาวมาหลายเลยบ่ คนลาวมาเยอะไหมคะ
มาเยอะมาก
เขินเด้ เอ้า ใส่ว่าอยากมาหาผู้บ่าวเด้ แต่แซ่บบ่ เห็นลักกินแล้ว แซ่บบ่ แซ่บ หล่อบ่ หล่อ เป็นจั่งใด๋ มาเห็นผู้บ่าวไทยแล้วสาวๆ โอเคบ่ แซ่บบ่
หมูกรอบแซ่บ
ผู้บ่าวหล่อบ่ ไป เดี๋ยวเฮาไปตะลุยหาดาราไทยเพิ่มเติมกันตื่ม หลายร้านเลย อันนี้คือแบบศูนย์รวมร้านดัง ป้อนแบบเป้าให้แน่
อร่อยไหม
กรอบแฮะ อ้ายเพิ่นคือหล่อแท้ สมกับเป็นพระเอกเนาะ พี่กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็กลับมา ถ่ายคู่กับไอ้ไหมได้บอ
ได้เลย
โอ้ย มาจากสปปค่ะ คนลาวนี่มาหาไอ้หลายเลย
มาเยอะมาเยอะอยู่คนที่นู่นลง Facebook เยอะไหม TikTok เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
TikTok นี่เต็มแต่ลูกพี่ค่ะ
เหรอจริงเหรอโอเคขอบคุณชาวสปปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไปถ่ายเลยโดยตรง
ค่ะติดตามอยู่ทางฝั่งลาวเด้อ
จ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณครับหลายๆจ้า
เลือกกินบ่ถูกเลย ให้งบ100กินห้านเด็ดได้เนี่ย ป้าที่เขาไปเลาะกินห้านอื่นๆต่อเนาะเบิ่งว่ามื้อนี้จะหมด จักร้อยแต่ว่าเมื่อกี้ที่ไปห้านนั่นหมูกรอบแล้วหมดแล้ว700 บาทนั่งรถตู้มา55 บาทมาหาผู้ชายหมูกรอบหมด700 บาทตั้งงบไว้1,000 บาทคือสิบ่พอแล้ว เอาสามเลยจ้ะ เดี๋ยวเรารอให้จักรอบหนึ่งแล้วเขาค่อยไปนั่งกินเนาะ
อร่อยนะครับ
แซ่บบ่ไอ้
แซ่บแซ่บหลายเด้อ
โอ้ย
ยอดแซ่บจ้ะ
หมูยอหมูยอซิมแล้วบอก
แซ่บนี่ทำไม
ฮะ ขายจังไหนคะ
ขายเป็นวง เอาซิม
น้ำเจียวอย่างอันนี้
แมงดาปลาย่างปนกัน
แชมป์นักกล้าม ระดับโลกดิมือสุดท้ายแล้วคนหลายจังเลย อันไหนก็แม่
ขนมบักแป๊บ
ขนมบักแป๊บ เอ้า พอบ่200เอาจับไปเลยนี่อยากซื้ออย่างก็ซื้อกินเลย
กินน้ำบ่ซื้อเผื่อ
บอแม่ซื้อกินเลย พี่คะ ขายยังไงคะ
ตอนนี้ pre-order สุดท้าย
ตอนนี้เป็นการ pre-order ครับลูกค้า
pre-order นานไหมคะได้
น้องยังไม่ลงเครื่องเลยพี่ลงเครื่องประมาณ6 โมงค่ะพี่
ใช่ครับ ตอนนี้น้องน่าจะกำลังลงเครื่องครับ แล้วก็กว่าจะเดินทางมาถึงนี่
โอ้ยหมดแค่หมดวาเนาะ สาวๆซอกหาอยู่ไอ้น้องอยากกินปูนะ แต่ว่าต้องได้ pre-order ประมาณ7-8 โมงคุณอาจจะได้กิน แม่ละคิ้วกันนะบักหลายๆเลย อันนี้คำละจักบาท
10 บาท10แถมหนึ่ง
ถึกหรือแพง แต่ว่าเป็นตาแซ่บไปเนาะ ขายยังไงคะ
สองอันนี้3 ไม้ 100ค่ะ
โอเค จัดไปเลยสามไม้ สวัสดีค่ะ
ยูทูบอยู่
อุ้ย ขอเอาออกช่อง YouTube นำเลยได้บอชื่ออย่างคะนี่
ชื่อฝนค่ะ เป็น FC ที่อุดร
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ได้อย่างมากินไหมคะเนี่ย
ได้เยอะแยะเลย อันนี้เอาไปฝากลูก อันนี้มีข้าวเกรียบร้านนี้อร่อยมากไก่ย่าง
ค่ะ
จะกลับมาวันไหนอะคะ
วันนี้แล้วค่ะ
อ๋อ
มากินแล้วก็กลับ
อ๋อ มาอุดรบ่อยไหม จะชวนไปกินร้านกาแฟ
ร้านไหน
อยู่หน้าสนามบินค่ะ
โอเค เดี๋ยวมื้อหน้าต้องได้ลองไปกินแล้ว
ได้เลย
สวัสดีค่ะ เย้ ได้บนนางแล้ว พักเบรกกินก่อน <laughs> มาประเดิมที่แบบไส้หมูกรอบกินดีๆเนาะกินแบบมีแจวก่อน
กินแจ่วแหน่ เอามะกรูดนี่อีกหนึ่ง
ມື້ນີ້ພາລະກິດຂອງເຮົາກະຮຽບຮ້ອຍເນາະ ສົມໃຈນຶກສົມໃຈປາດຖະໜາ ມື້ສຸດທ້າຍກະໄດ້ມາເລາະກິນຢູ່ທີ່ອຸດອນເນາະ ຄ່າລົດຄົນລະ 55 ບາດເນາະ ລວມຂ້າມນ້ຳຂອງພໍດີ 85. ໄດ້ຫຍັງໄປຕ້ອນແມ່ແດ່? ເยอะเลยเนาะ ດີໃຈເນາະທີ່ແບບເພິ່ນຂົນທັບມາໃກ້ໆລາວແບບນີ້ເນາະ ທີ່ເຮົາໄດ້ແບບໄດ້ຊິມອາຫານທີ່ຫຼາກຫຼາຍ ແລະກະແຊບໆແບບນີ້ເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນທຸກຄົນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເບິ່ງຄລິບນີ້ຈົນຈົບເດີ. ດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປເລາະຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນຕໍ່ເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງກັນວ່າຊິໄດ້ຫຍັງ. ບາຍບາຍ.
ຈົບກັນໄປແລ້ວເນາະຈ້າ ພີ່ໆ FC ເບິ່ງໄປຍິ້ມໄປນຳຄລິບເລີຍນະ ເນື່ອງຈາກວ່າເຫັນຄົນຫຼໍ່ເນາະທຸກຄົນ ຄົນຫຼໍ່ບໍ່ພ້ອມ ຄົນກະຫຼໍ່ ອາຫານກະມີແຕ່ແນວແຊບໆຈ້າ ພີ່ໆ FC ຈ້າ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ເຫດຜົນທີ່ວ່າຄົນລາວຂ້າມມາທ່ຽວໄທ ເນື່ອງຈາກວ່າບາງຄັ້ງອາດຈະມີວັນຢຸດຍາວໆເນາະ ເຂົາກະນິຍົມມາທ່ຽວໄທ ເນື່ອງຈາກວ່າກັບເຂົ້າຢູ່ນີ້ມັນມີແຕ່ແຊບໆວ່າທຸກຄົນເນາະ ມັນມີແນວແປກໆໃໝ່ໆ ແລ້ວກະມີໃຫ້ເຮົາລິ້ມລອງລົດເນາະ ບໍ່ແຕກຕ່າງກັບເອື້ອຍພຸດທະສອນເນາະ ເພິ່ນກະຢູ່ວຽງຈັນ ເພິ່ນຂ້າມມາອຸດອນແປັບດຽວ ຄ່າລົດ 55 ບາດ ລວມຄ່າຂ້າມນ້ຳຂອງກະປະມານ 85 ບາດ ກະຄືຄັນຄິດເປັນເງິນລາວກະບໍ່ເຖິງແສນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄັນຄິດເປັນເງິນໄທ ເວົ້າຜິດເນາະທຸກຄົນ ຖ້າຄິດເປັນເງິນໄທກະປະມານ 100 ກວ່າບາດນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ຄືເພິ່ນເວົ້າແຫຼະທຸກຄົນ ຕັ້ງງົບໄວ້ວ່າ 1000 ບາດເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ເນື່ອງຈາກວ່າມາເຫັນກັບເຂົ້າແລ້ວມັນມີແຕ່ແນວແຊບໆ ສຸດທ້າຍກໍພາກັນຊື້ກິນເກີນງົບ ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ແບບເຮົາມາທ່ຽວບາງຄັ້ງກະມັນກະເກີນໄປ ມັນກະເກີນງົບເຮົາ ກະເປັນເລື່ອງທຳມະດາ ເພາະວ່າເຮົາເຫັນແຕ່ແນວແຊບໆ ແນວນົວໆ ອີ່ຫຍັງມັນກະເປັນຕາແຊບ ອັນນັ້ນມັນກະເປັນໜ້າກິນ ອັນນີ້ມັນກະໜ້າລິ້ມລອງ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ບໍ່ເຄີຍກິນນັ້ນເອງເນາະ ກະເລີຍໄດ້ ສຸດທ້າຍກະເລີຍ 1000 ກວ່າບາດ ແຕ່ກະບໍ່ເສຍເວລາເນາະ ຂ້າມມາກິນພ້ອມ ແລ້ວກະມາຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ມາຊື້ຂອງກິນແນວແຊບໆ ເມືອຝາກເມືອຕ້ອນຄົນທີ່ຢູ່ບ້ານພ້ອມເນາະທຸກຄົນ. ເຫັນແລ້ວກະ ເອີຍເນາະ ອອນກະຄືກັນນະທຸກຄົນ ບາງຄັ້ງພໍ່ອອນຂ້າມມາກະຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ ທີ່ສຳຄັນນະ ປາຫຼ້າຕ່ອນ ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ພໍ່ອອນນະມັກແຮງ ມັກສຸດໆ ເພາະເນື່ອງຈາກວ່າມັນຢູ່ໃກ້ນ້ຳຂອງເນາະ ເຂົາເອົາແບບປາຫຼ້າຕ່ອນໆ ມັນແຊບໆ ມັນໂຕໃຫຍ່ໆ ເພິ່ນວ່າເອົາໄປປີ້ງກິນກັບໝາກພິກດິບ ໂອ້ຍ ເພິ່ນບອກວ່າສຸດຍອດຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ພໍ່ອອນນະຈະເປັນຄົນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ແຕ່ກະເພິ່ນກະມາທ່ຽວບ່ອຍໆຢູ່ ບາງຄັ້ງກະພໍ່ ບາງຄັ້ງກະແມ່ ແຕ່ວ່າແມ່ນະມາແຄ່ຄັ້ງດຽວເນາະ. ອອນບອກວ່າຖ້າປີໜ້ານະລອງມາໂລດ ອອນວ່າຂອງກິນຂອງຢາກນະບໍ່ອຶດ ມີແຕ່ແນວກິນແນວແຊບໆເນາະ. ສ່ວນມາກເພິ່ນຈະມາຊ່ວງບຸນປາກແຊງເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າບຸນປາກແຊງນະມັນມ່ວນນັ້ນເອງເນາະ ຂອງກິນກະຫຼາຍພ້ອມ.
ໂອເຄເນາະ ຄລິບນີ້ອອນກໍຕ້ອງຂໍໂຕລາໄປພຽງເທົ່ານີ້. ພີ່ໆ FC ມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ ກະຢ່າລືມຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບຂອງອອນເດີຈ້າ. ອອນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນພີ່ໆ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ຮັບຊົມຮັບຟັງ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີຈ້າ. ພົບກັນໃໝ່ EP ໜ້າຄ່ະ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ.